สวัสดีครับทุกๆท่าน วันนี้อากาศ สดชื่นนะครับ ช่วงเช้าๆไม่ร้อนมากครับ เราก็จะมาทำการ ห่อลูกฝรั่งนะครับสำหรับลูกฝรั่งที่จะห่อนั้นก็ จะต้องมีขนาดเท่า เหรียญห้าหรือเหรียญสิบบาทนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการ เด็ดกลีบ เลี้ยงออกนะครับ อยู่ที่ปลายลูกฝรั่งนะครับ ให้ ทำความสะอาดนะครับ ให้ ไม่ให้มีแมงแมลงเกาะติดนะครับ คือให้มีความเรียบเลยนะครับ ก่อนที่จะทำการห่อครับ ก็ มีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ถุงห่อนะครับ โดยมัด สองชั้นนะครับ มัดสองชั้น ครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการเด็ดยอด ใบฝรั่งนะครับ การเด็ดยอดนั้นก็เพื่อที่จะให้ต้นฝรั่งส่งอาหารไปเลี้ยงดอกและลูกอย่างเต็มที่นะครับ คือ ถ้าไม่ทำอย่างนั้นก็จะทำให้ดอกไม่สมบูรณ์ หรือว่า ลูกอาจหลุดร่วง ได้นะครับ แล้วเราก็จะทำเป็นทรงพุ่มนะครับ ให้เกิด ดอก ต่อไปนะครับ